สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมมาตอบคำถามกันต่อใน part ที่สองนะครับ ในไหนวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของปีกันแล้ว เราจะมาเคลียร์เรื่องราวที่คาใจกันให้หมดนะครับผมหากใครยังไม่ดูคลิปตอบคำถาม part แรกเนี่ยกดกลับไปดูกันก่อนเลยนะครับ จะได้แบบรู้เรื่องราวของหม่อนกันมากขึ้น ให้เวลากดกลับไปดู สาม สอง หนึ่ง ในตอนนี้นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เรามารับชมคำถามในรอบที่สองกันเลยดีกว่าครับพี่หม่อนหาซื้อ comic ได้ที่ไหนเหรอครับ คือโดยปกติเนี่ย comic ที่ผมซื้อนะครับผมจะซื้อที่สยามพารากอนนะครับ ซื้อที่ร้านคิโนคุนิยะ อยู่ชั้นสามสยามพารากอนลองขึ้นไปดูกันได้ แต่ขอบอกไว้เลยว่าร้านนี้ขายแพงหน่อยนะครับผม ผมก็ไม่ได้ไปซื้ออะไรบ่อยหรอก เดี๋ยวนี้ก็อ่านออนไลน์กันส่วนใหญ่ คือแบบว่าโอ้โหซื้อเอาก็ไม่ไหวว่าบ้านไม่ได้รวยขนาดนั้นแม่งล่อไปเล่มละห้าร้อยกูจะมีเงินซื้อไหมเนี่ย จบซีรีส์หนึ่งนี่กูจนพอดี คำถามข้อต่อไปเลยดีกว่าพี่อยู่จังหวัดอะไร กรุงเทพครับผมกรุงเทพ ต่อต่อ พี่หม่อนชอบทำอะไรเวลาว่าง เออ ก็นอนเล่นเกม คุยโทรศัพท์ คุยไลน์กับเพื่อนอะไรแบบนี้ครับผม คือเวลาว่างไม่ค่อยมีอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องแบบ <laughs> มา นอนเล่นอะไรใช้พักผ่อนให้คุ้ม ขอประวัติของเกวนภูครับผม เรื่องของเกวนภูครับ ก็เรื่องของเกวนภูสิครับ คลิปนี้คลิปตอบคำถามเกี่ยวกับหม่อน ไม่ได้เกี่ยวกับการเกวนพงเกวนภูอะไรของมึงเลย คือแบบไม่ได้อ่านคำถามเลยใช่ไหมว่าเขาให้ถามอะไรเนี่ย ตายตายตาย ส่วนคนนี้นะครับผมอันนี้ถามมาเยอะเกินไปหน่อยครับ เมื่อไหร่เซเว่นจะปิดไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลยอะคือก็เข้าใจนะว่าอยากรู้เยอะ แต่คือแบบมันยาวเกินเว้ย ต้องบอกตรงๆว่าอ่านไม่ไหวเพราะฉะนั้นขอข้ามไปเลยละกัน ทำไมข้าวผัดถึงต้องใส่ข้าว อ้าว ถ้าข้าวผัดไม่ใส่ข้าวเขาจะเรียกอะไรวะ ลมผัด น้ำมันผัด หมูผัด ผักผัด อะไรอย่างนี้เหรอ ข้าวผัดก็ต้องเป็นข้าวผัดสิ โอ้ ไม่รู้จะตอบยังไงกับพวกมึงดีเลยเนี่ย ปวดตับ ปวดตับ ผมอยากเห็นพี่ยิ้มครับผม แล้วก็พี่หัวเราะอะไรอย่างนี้ ถ้าอยากเห็นผมยิ้มผมหัวเราะเนี่ยง่ายๆครับผม ไปซื้อเสื้อครับ ไปซื้อเสื้อ ล้อเล่นล้อเล่น ก็ไปดูในคลิป After Day นี่ มีหน้ากูยิ้มหน้ากูหัวเราะเต็มไปหมดเลย หม่อนชอบท่าไหนครับผม ท่าพระจันทร์ครับ ผู้หญิงสวยเยอะมาก ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์เนี่ย โอ้โห ไปเดินกี่ทีนะ สวยงามแบบเป็นบรรยากาศที่ดีครับผม มีนักท่องเที่ยวด้วย คำถามนี้คือแบบ มึงไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้อะกูรู้เลยอะแบบคนที่เป็นแฟนพันธุ์แท้นะครับ จะรู้นะครับว่าผมเชียร์ทีมบอลทีมอะไร น้องคนนี้เขาคงยังไม่รู้นะครับผม เดี๋ยวผมจะแถลงไขให้ ทีมบอลที่ผมชอบเนี่ย เป็นแชมป์ยุโรปมากที่สุด สิบเอ็ด สมัยนะครับ แล้วก็มีนักบอลที่เก่งที่สุดในโลกอยู่ด้วย และทีมทีมนั้นคงไม่ใช่ทีมอะไรครับผม เรอัลมาดริดนั่นเองนะครับ พี่ตีดอทกับผมไหม จะมาตบไก่ ทุยมึงมึง add ไอ ดี Steam มาเลยนะ add ไปเลยมอน and Friend เดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอเขาเรียกกูหม่อน พี เอ แต่ไม่เกิดนะวิ่งไปตายพี่เล่นการ์ดไฟแวนการ์ดไหมครับคือมันคืออะไรวะกูไม่เห็นจะรู้เลยไอ้การ์ดแวนการ์ดเนี่ยกูรู้จักแต่การ์ดยูกิกับป๊อกเด้งแล้วก็โป๊กเกอร์รู้จักอยู่แค่สามไพ่เนี้ยอย่างอื่นไม่รู้แล้วแต่ยูกิน่าสนุกมากบอกเลยพี่ทำไมแต่ก่อนเสียงไม่เหมือนกับตอนนี้เลยอ่ะเหมือนคนละคนกันเลยอันนี้กูก็ไม่รู้อ่ะตอนเด็กๆก็เป็นเสียงอย่างหนึ่งโตขึ้นมาเสียงอาจจะเปลี่ยนอะไรแบบนี้ก็อาจจะเกิดการกลายพันธุ์ของเสียงขึ้นได้เสียงเป็น mutant มั้งพี่จะทำอะไรต่อครับถ้าพี่เป็นเศรษฐีล้าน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 ง่ายนิดเดียวใช้เงินสิวะถามแปลกๆเออ เมื่อไหร่มึงจะตายอันนี้กูก็ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวกูตายมึงก็คงรู้เองแหละเนาะเนาะเพราะฉะนั้นไม่ต้องเสือกและนี่นะครับผมก็คือ part ที่สองของการตอบคำถามนั่นเองเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับการตอบคำถามครั้งนี้ต้องบอกเลยว่ามันทั้งปวดและฮามากๆในแต่ละคำถามเนี่ยและในวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วหากท่านผู้ชมนั้นอยากได้เรื่องราวไหนตัวละครไหนอะไรยังไงอีกก็บอกกันมาได้เลยในวันนี้ก็ผมต้องขอลาไปก่อนอย่าลืมกดปุ่ม subscribe ให้เราเช่นเคยสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขกับการดู Comic World นะจ๊ะ